ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทานข้าว กันที่นครปฐมเนาะ ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดง
ถ้าไปไม่ถึง เหมือนเดิม ก็ไม่ต้องกิน
ผมรู้สึกสังหรณ์ใจว่า ผมเลยนครปฐมมาแล้วใช่ไหมนี่ หารถไฟต่อกลับมานครปฐม
แล้วจะเดินทางไปถึงนครปฐมไหม มาดูกันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ประมาณ 7:40 นะครับ 7 โมงเช้า ตื่นมาหิว หาอะไรกินดีวันนี้
เดินทางมาที่สถานี MRT บางซื่อก่อนเลยนะครับ เพื่อไปต่อที่สถานีกลางบางซื่อ
แล้วผมก็มาถึงสถานีบางซื่อแล้วนะครับ
หลังจากที่ออกจากรถไฟนะครับ เดินขึ้นบันไดเลื่อนมา จะมีป้ายบอกเป็นระยะครับว่าสถานีกลางบางซื่อไปทางไหน เดินตามป้ายได้เลยครับ
สถานีกลางบางซื่อนะครับ ไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อต่อไป นครปฐมกัน ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทานข้าว กันที่นครปฐมเนาะ ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วเราก็มาถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะไปทางตลิ่งชัน ชานชาลาที่ 9 และ 10 นะครับ
หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับ เราเลี้ยวซ้ายไปรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มเพื่อไปรังสิตนะครับ ครั้งนี้เราจะเลี้ยวขวาไปรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน เพื่อไปสถานีตลิ่งชันกันครับ
ผมไม่เห็นมีพนักงานประจำเคาน์เตอร์นะครับ พี่ Security ก็เลยแนะนำให้ผมซื้อที่ตู้เลยก็ได้
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน Thank you.
ตลิ่งชัน 35 บาทใช่ไหมครับ โอเค เอ๊ะไม่ผ่านเอาใหม่ ไม่ผ่าน
เตรียมแบงค์เผื่อไว้สักหน่อยนะครับ เผื่อว่าจะไม่ผ่านและต้องเปลี่ยนแบงค์แบบผม แนะนำว่าอย่าใช้แบงค์ใหญ่นะครับ เพราะว่าเงินทอนจะออกมาเป็นเหรียญทั้งหมด
มาแล้ว นี่นะ นี่ ได้แล้วครับ ได้เวลาออกเดินทางครับ ได้ตั๋วเรียบร้อย 35 บาทนะครับ จากสถานีกลางบางซื่อไปตลิ่งชัน
ถือหน้ากากผ้าอย่างถูกต้องตลอดเวลาที่ใช้บริการ ขอบคุณที่ให้ความ
ไปชานชาลาที่ 9 กัน ขึ้นมาปั๊บก็จะเห็น ชานชาลา ด้านขวามีรถจอดคันหนึ่ง ใช่ไหมนะ
ตัวรถเป็นแบรนด์ฮิตาชิซีรีส์ 2000 ครับ รูปแบบขบวนรถไฟสายสีแดงอ่อนมี 4 ตู้ต่อขบวนนะครับ
ตอนนี้ผมก็มาอยู่สถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับกำลังรอรถไฟที่ชานชาลา 9 ไปสถานีตลิ่งชัน เพื่อขึ้นรถไฟไปนครปฐม วันนี้เราจะไปกินข้าว จะเรียกว่าข้าวเช้าได้ไหม เช้ากับกลางวันรวมกันเลยก็แล้วกัน ไปกินข้าวที่นครปฐมนะครับ ถ้าไปไม่ถึง เหมือนเดิม ก็ไม่ต้องกิน ถึงแหละ ประสบการณ์มีแล้ว แต่กินอะไรนี่สิ ยังไม่มี plan เลยกะว่าไปถึงที่นู่นแล้ว ถามคนแถวนั้นก็แล้วกันเนาะ เขาแนะนำอะไร ก็กิน
รถไฟมาแล้วครับ รถไฟขบวนแรกจะออกจากบางซื่อนะครับตอน 6 โมงเช้า ส่วนขบวนสุดท้ายจะออกตอนทุ่มครึ่งครับ นอกเวลาเร่งด่วนนะครับ รถไฟจะออกทุกๆ 30 นาที แต่ในเวลาเร่งด่วนรถไฟจะออกทุกๆ 15 นาทีครับ
ไปเตรียมเข้ารถไฟไปสถานีตลิ่งชันกันครับ
จากสถานีกลางบางซื่อนะครับ จะไปสถานีบางซ่อน บางบำรุ และตลิ่งชันครับ
เยี่ยมเลย เหมือนรถไฟขบวนนี้ เป็นของผม คนไม่มีเลย
ตัวรถเป็นรถปรับอากาศ ยาวประมาณ 20 เมตรครับ สูงประมาณ 3.7 เมตร จะมีที่วางสัมภาระบนที่นั่งด้วยนะครับ
ผ่านสถานีบางซ่อนแล้วนะครับ ต่อไปจะไปบางบำรุ ยังไม่มีผู้โดยสารขึ้นเลย รถไฟฟ้าคันนี้ยังคงเป็นของผมอยู่ นี่กำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
รวมระยะทางนะครับจากสถานีบางซื่อมาตลิ่งชันประมาณ 15 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 13-15 นาทีครับ
Remain in the system for 90 minutes.
ตอนนี้มาถึงสถานีรถไฟฟ้าตลิ่งชันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนรถไฟไปนครปฐมกัน
เราเดินลงจากชานชาลานี้กันก่อนนะครับ
น่าจะทางนี้นะเราเนาะ
เดินตามทางไปเรื่อยๆ จะพบกับทางออกจากสถานีรถไฟฟ้าตลิ่งชันครับ
ห้องจำหน่ายตั๋วไปทางนี้
เจอเคาน์เตอร์ซื้อตั๋วรถไฟแล้ว
ได้ตั๋วรถไฟแล้ว นี่ 9 บาทเอง ถูกมาก
ในสถานีรถไฟฟ้าตลิ่งชันค่อนข้างกว้างเลยนะครับ มีที่ให้นั่งรอพักด้วย
ตอนนี้เวลา 8:50 นะครับ รถไฟมา 10 โมง ผมมีเวลาเยอะเลย ทำอะไรดี คงจะสำรวจแถวนี้ แต่จะไม่กินอะไรจนกว่าจะถึงนครปฐม ตามภารกิจ ถ้าไม่ถึงนครปฐม อดข้าว ส่วนตรงนี้เป็นตารางเวลาเดินรถโดยสารนะครับ feeder ระบบรถไฟชานเมือง บางซื่อนครปฐม ตอนนี้ผมอยู่บางซื่อเนาะ นี่ถ้าผมขึ้นรถ 10 โมงบางซื่อ ถึงนครปฐมประมาณ 11:20
จากจุดซื้อตั๋วรถไฟทางไกลนะครับ จะมีลูกศรบนพื้น ให้เราเดินตามไปยังชานชาลารถไฟทางไกลครับ ส่วนตรงนี้เป็นที่นั่งรอพักของชานชาลารถไฟทางไกลนะครับ
ตอนนี้ใกล้ 10 โมงแล้วนะครับ ผมมารอที่ชานชาลารถไฟทางไกลเรียบร้อย เดี๋ยวรถไฟคงจะมา อีก 2 นาที 10 โมง มาดูกันว่ารถไฟจะตรงเวลาไหม
ชำระค่าธรรมเนียมตามอัตราสูงสุดที่บริษัทกำหนด
สั่นระฆังได้ไหม บนรถไฟแล้ว ฝนเริ่มแรงนะ
เรามาเก็บบรรยากาศการเดินทางบนรถไฟไปด้วยกันนะครับ ผมรู้สึกสังหรณ์ใจว่า ผมเลยนครปฐมมาแล้วใช่ไหมนี่ ทำไงดีล่ะ มันตอนนี้มัน 11:45 แล้วตามแผน 10:40 ผมต้องถึงนครปฐม เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเกินว่าเลยจริงๆไหม แล้วก็เป็นที่แน่นอนครับ ผมถามพี่ข้างหลังแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะถึงราชบุรี โอเคเดี๋ยวผมลงที่ราชบุรี แล้วหาทางต่อไปว่าจะกลับไปนครปฐมได้ยังไง จะได้กินข้าวไหมนะ มุ่งหน้าสู่ราชบุรี คงคอนเซปต์ จอมหลงทางจริงๆเลย ไม่เปลี่ยนแปลง ตอนนี้ผมอยู่สถานีบ้านกล้วยนะครับ รถจอดนานเลย เดี๋ยวผมคงจะต้องลงที่ราชบุรีใช่ไหมแล้วก็ หารถไฟต่อกลับมานครปฐม แต่เขาจะจอดตรงนี้นานไหมนี่ ผมจะถึงราชบุรี กี่โมงล่ะ หิวนิดๆแต่ไหวแหละถ้าไม่ถึงนครปฐม จะไม่กินข้าวตามความตั้งใจ พอมีเวลาได้คิดทบทวนนะครับว่าผมพลาดตรงไหน เมื่อได้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ 12 นาที 30 วินะครับผมแวะที่สถานีต้นสำโรงซึ่งเป็นสถานีก่อนนครปฐม ผมควรจะลงสถานีถัดไปครับแต่ผมไม่ได้ลง และนั่นทำให้ผมมาถึงจุดนี้ครับ โอกาสที่ทำให้ผมได้เรียนรู้การเดินทางที่ไม่คาดคิดอีกรูปแบบหนึ่ง ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ออกเดินทางละ ถึงราชบุรีแล้ว เดี๋ยวเรามาหาทางกลับไปนครปฐมกัน ไหนๆก็มาแล้ว สำรวจแถวนี้กันหน่อยละกันเนาะ ที่ขายตั๋วอยู่ตรงไหนเนาะ ห้องขายตั๋ว ห้องอ ถึงที่ซื้อตั๋วละ เราซื้อตั๋วกลับนครปฐม
เช็คตารางรถไฟแล้วที่สถานีราชบุรี รถไฟที่จะไปนครปฐมจะเข้าอีกทีรอบบ่าย 3:30แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะดีเลย์ถึง4 โมง ก็เลยขอคำแนะนำว่า จะไปถึงนครปฐมทางไหนเร็วที่สุดเขาเลยแนะนำว่าให้ไปทาง บิ๊กซีขึ้นรถตู้ไปน่าจะเร็วกว่า ไป ข้างหน้าสถานีรถไฟมี วินมอเตอร์ไซค์พอดีนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ขึ้นรถตู้แล้วนะครับ โอเคค่าโดยสาร50 บาท ตอนนี้รอรถตู้อยู่ ตอนนี้ยังนั่งรอรถตู้อยู่นะครับ ดูจากหมายเลขคิวแล้วผมน่าจะได้คิวคันต่อไปนี้แหละ เริ่มหิวแล้ว แล้วในที่สุด ผมก็มาถึงครับ
ตอนนี้ 4 โมงเย็น ไหว้พระที่พระปฐมเจดีย์เสร็จแล้ว กินอะไรดีล่ะ ตอนแรกนะครับ ว่าจะถามคนแถวนี้ ใครแนะนำให้กินอะไร ก็จะกินอันนั้นแหละ ปรากฏว่ามีน้องแนะนำทาง Facebook มาพอดีผมแชร์ Facebook ว่า ผมนั่งรถไฟมานครปฐมเนาะ น้องแนะนำ ตรงบริเวณสะพานยักษ์มีร้านข้าวหมูแดงและหมูสะเต๊ะ ถือว่านี่คือคำแนะนำแรกเลย งั้นเราไปลองร้านนั้นกัน ป่ะผมหิวมากละ ผิดคาดเหมือนกันมื้อแรกตอน 4 โมงเย็นเลย ไปสะพานยักษ์เหรอครับ จากแมปบอกว่า ตรงไปอย่างเดียวเลย งั้นง่ายละ ไปหลงแนะปะ ขอบคุณครับ ผมครับ ได้ละ ในที่สุดผมก็ได้กินข้าวนะครับกินข้าวหมูแดงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะหาซื้ออะไรกลับบ้านนิดหน่อย แต่ระหว่างนั้น แวะมาสถานีรถไฟก่อนดูรอบรถไฟผมจะได้แพลนเวลาถูก อยู่บนรถไฟเรียบร้อย จากที่ตั้งใจว่าจะแค่เช็คเวลารถไฟแล้วเดินซื้อของอีกหน่อย มาปั๊บได้เวลารถไฟออกเลย แล้วถ้าไม่ขึ้นคันนี้รอบต่อไปคือ6 โมงเย็น ได้ขึ้นรถไฟแบบงงๆ <laughs> ของอะไรไม่ได้ซื้อเลย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ออกตรงด้านนี้เนี่ย
ตามที่มีการประกาศส่งข่าว ว่าจะตามมาสู่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของส่วนรวม
แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับกับภารกิจกินข้าวนอกบ้านวันนี้ กินข้าวเช้า แต่กินเอาตอน4 โมงเย็นเลย ที่นครปฐม มีหลงเล็กน้อยเล็กน้อยไหม นะก็นิดนึง ผมจอมหลงอยู่แล้ว แต่ยังไงภารกิจก็สำเร็จนะ และถึงหลง ก็ได้รสชาติดีสนุกดีนะ แต่ยังไงครั้งต่อไปอ่ะผมคงต้องศึกษาเส้นทางให้มากกว่านี้แล้วล่ะ จากนครปฐม ลงไปถึงราชบุรี ดีนะที่กลับได้นะ ถ้าชอบการเดินทางแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันโอกาสหน้าครับ จะพาหลงใหม่บ๊ายบาย